ก็เป็นงาน First Meeting สำหรับ V23 Gangster เนี่ยครับ นะครับ คือทำมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองเลย ชอบขับแล้วชอบ มอเตอร์ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมยังไม่เคยได้สปอนเซอร์จากอะไรเลยนะ ต้องบอกแบบนี้ วันนี้สปอนเซอร์มาก็จะเป็นพวกของขวัญต่างๆเลยนะครับ ที่มาให้ร่วมในกิจกรรมนี้ ผมแค่อยากมีเพื่อนที่ขับรถแบบเดียวกันชอบแบบเดียวกัน และรวบรวมเนี่ย V23 อ่ะคือจริงๆผมมีความชอบรถนี้ตั้งแต่วันที่เราผมไปจีนแล้วแล้วผมเห็นว่ามันสวย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถหนึ่งคันที่น่าขับ แล้วก็อยากมีเพื่อนที่ขับแก๊งไปด้วยกันอยากก๊วนนะไปแคมป์อะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูสักครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงได้นะครับ ใครที่อยากเข้ามาร่วมจอยกับ V23 Gangster ก็เข้ามาได้เลยนะทุกคนเข้าที่ Line Open Chat นะครับแล้วก็ทักทายพูดคุยได้จะเป็นร้านค้าก็ได้จะเป็นโชว์รูมก็ได้จะเป็นเซลล์ได้เข้ามาเถอะขอแค่อย่างเดียวว่าขอความจริงใจแล้วกันและช่วยเหลือกันอย่ามาหวังแต่ผลประโยชน์นะครับเพราะเราไม่มีผลประโยชน์ เรามีแต่คนที่ชอบรถแล้วอยากขับรถ อยากทำให้รู้สึกอึดอัด แล้วจนทำให้ไม่อยากขับรถรุ่นนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่มาจอยกันแล้วทุกอย่างมันมีความสุขเนาะสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมทำสติกเกอร์มาอยากให้สติกเกอร์กับ user นะครับสำหรับสีรถเลย อาจจะเป็นแบบมันเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่า meeting ครั้งแรกนะครับ ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกเดินมารับได้เลยครับพี่นะครับ
สีอะไรคะพี่ สีเขียวมีน้อยมาก
ใครมาก่อนได้ก่อนนะ มาก่อนได้ก่อน
สีอะไรคะพี่
คนละแผ่นนะครับพี่
สีเขียวใช่ไหมคะ
ครับผม
สีอะไรนะคะพี่
ใครสีเขียวเหลืออีกไหมครับ
สีเขียวค่ะ
นี่ silver ครับ นะครับพี่ เฮ้ยไม่มีใครเป็นเพื่อนสีส้มเลย โอ้ขอบคุณครับ ไม่มีใครขับสีส้มเลยเหรอ สีส้มมีแต่สมาชิกของ <laughs> dealer มา ไม่มีใครขับสีส้มเลย สีเขียวสวยมากเลยนะ
ใช่เหลือสองใบสุดท้ายแล้วด้วย
สีเขียวเหลือ2ใบสุดท้ายนะครับ หมดแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกไม่มีอะไรงานไม่มีอะไรเลยครับ ผมแค่อยากให้ทุกคนอ่ะมาจอยกันและรู้จักการแลกเปลี่ยนกันครับ อย่างน้อยการขับรถไฟฟ้าแบรนด์เชอรี่เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสมัยก่อนเขาอาจจะทำแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่อง toxic ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่วันนี้เขากลับเข้ามาทำใหม่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมี dealer หลาย ๆ ที่ที่เข้ามาให้ข้อมูลกลุ่มเราเนี่ยกลุ่มผมเองที่ทำขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยววันนึงผมจะยกให้เป็นสาธารณะเลยนะ ทุกคนร่วมกันและช่วยกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยขับรถอย่างมีความสุขคืออย่างน้อยครับจอยกันช่วยเหลือกันอย่างเช่น สมมติวันนี้ผมอาจจะไปภาคใต้วันนี้มีคนภาคใต้มาไหมครับภาคใต้อย่างเงี้ยอย่างน้อยไปเราไปเที่ยวภาคใต้เรายังมีเพื่อนเนาะในวงเดียวกันนะครับคุยกันนะครับจอยกันหรือว่าใครที่มาจากตามมุมต่างๆเนี่ยอย่างน้อยได้ช่วยเหลือกัน เวลาที่มีปัญหาการใช้รถเนี่ยมันจะได้มีความสุขมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราใช้รถอยู่แค่คนเดียวนะครับกลุ่มนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องบอกแบบนี้ แล้วก็ผมเปิดกว้างให้กับน้องๆทีมเซลล์เนาะที่เข้ามาจอย ผมก็ออก TPM นะครับแล้วก็รถผมก็เอาไปจอดที่อารามานะครับแล้วก็น้องอาจิคนหนึงก็เป็นคนที่แนะนำให้ผมรู้จัก dealer ต่างๆ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการก็คืออยากให้ช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกแล้วกันนั่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ ขอฝากแล้วกันครับถ้าใครไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเห็นว่าจะมีร้านค้ามาด้วยนะผมก็ยินดีเปิดกว้างสามารถโพสต์ขายได้เลยแล้วไม่ต้องมา donate อะไรให้ผมผมไม่ต้องการผมแค่ต้องการว่าอยากให้เพื่อนสมาชิกแบบนี้มาแล้วมีความสุขกันทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยววันหนึ่งผมอาจจะลดตัวเองลงแล้วก็ให้พวกพี่ช่วยกันบริหารจัดการแล้วขับรถกันอย่างมีความสุขนะครับวันนี้ก็ได้สปอนเซอร์มาหลายๆอย่างได้มาเท่าไหร่ผมให้หมดผมให้เพื่อนๆพี่ๆทั้งหมดนะครับวันนี้ก็จะมีพี่ๆสปอนเซอร์อย่าง TPM ก็มาน้องลามาก็มาน้องอาจิมา55 วัตต์มาแล้วก็ช่างกล้องมือหนึ่งของผมพี่แจ็คนะครับไปงานทุกงานกับผมก็เดี๋ยวรอรูปสวยๆจากเขานะครับก็ทุกคนยังมีบาวฟุ้งด้วยบาวฟุ้งมีลำโพงมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากนะครับแต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ได้ก็คืออยากให้เป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลย เจอกันรู้จักกันทักทายกันนะครับแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนเดี๋ยวจัดก๊วนกันมันจะได้สนุกสนานมากขึ้นนะครับสปอนเซอร์ที่ผมรับมาผมรับเป็นของทั้งหมดผมไม่รับเป็นตัวเงินเลยเพราะว่าไม่อยากให้มีผลเรื่องของตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะมีสติกเกอร์ ของ V23 Gangster ด้วยพอดีน้องผมลืมหยิบมาเดี๋ยวให้น้องกำลังหยิบมาให้ใครอยากได้นะครับก็สะกิดทักผมเอาได้เลยเพราะผมไม่รู้ว่าบางคนอยากติดไหมหรืออยากเป็นที่ระลึกก็แจ้งผมได้นะครับแต่สติกเกอร์เนี่ยตอนนี้ตามสีนะครับเขียวเหลือใบสุดท้ายนะครับเขียวเหลือใบสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็น meeting ครั้งแรกเอาไปเก็บไว้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับแต่ผมไม่เข้าใจเลยไม่มีสีส้มเลยไม่มีใครออกสีส้มเป็นคู่กูเลยใครอยากได้รูปสวยๆนะครับเดินมาหานี่เลยครับพี่แจ็คนะครับช่างถ่ายภาพอันดับหนึ่งของผมเลยติดตัวผมเสมอนะครับพี่แจ็คนะครับใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับ JKS นะครับได้เลยนะครับพี่เขาน่ารักนะครับพี่แจ็คนะครับฝากไปด้วยนะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวใครอยากถ่ายรูปใครอยากไปยืนคู่รถอะไรเงี้ยผมมีพี่แจ็คนะครับมีน้องที่ใส่เสื้อ300กะลาดเนี่ยครับเป็นทีมงานแต่ผมแนะนำตัวก่อนดีกว่าพูดมาเยอะแล้วผมทำโชว์รูม300กะลาดนะครับแล้วก็ทำช่อง300กะลาดที่มาทำเนี่ยเพราะว่าชอบล้วนๆเลยขับรถแล้วชอบได้เพื่อนๆในกลุ่มเนี้ยที่ใช้รถเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำกลุ่มขึ้นมาเพื่อขับจะได้ขับมานานๆหน่อยไม่ใช่เดี๋ยวขายแดกแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวขายแดกแล้วถ้าคนรู้จักผมแป๊บเดียวผมก็จะขายเลยเดี๋ยวจะมีพี่บังซารุ่นพี่ผมที่สนิทกันมาอีกคนนึงนะก็มีหมวกด้วยเดี๋ยวหมวกเดี๋ยวเราจับรางวัลนะหมวกนี่ของอาจินะครับกับ RM นะครับ RMA นะครับนำหมวกมาให้นะครับนี่นะฮะ นะครับ สติ๊กเกอร์อันเล็กครับติดโทรศัพท์มีใครเอาไหมครับ ได้ครับมาเลยครับ ติดโทรศัพท์เล็กๆอ่ะติดโทรศัพท์นะครับแต่เดี๋ยวมีอันใหญ่ด้วยอันใหญ่กำลังเอามาให้นะครับ เหลือไปติดรถก็ได้ติดตรงไหนก็ได้ครับพี่แล้วเดี๋ยวใบใหญ่จะกำลังมาครับพี่นะครับอ๋อได้เลยยินดี
น้องเป็นแฟนคลับพี่นะเคย
โอ้โหขอบคุณครับ
ระหว่างที่เขากำลังคุยกันอยู่นะคะ เมื่อกี้พี่เขาถามว่าเราขายหรือเปล่า เรียกว่าเป็นตัว tester ละกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วติดใจกดตะกร้าใน TikTok 300 Garagelife ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปยัดเยียดที่หน้ารถเลย ใช่ ใครเปิดประตูรถอยู่ เจอกันไปฉีกแขวนเลย โอ้ภายในสวยมากเลยค่ะพี่ ขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูทุกคนดู น้ำหอมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้าใช้แล้วติดใจทำไงครับ
กดตะกร้าได้เลยค่ะ
สั่งที่ไหนครับเนี่ย กดตะกร้าเลยนะครับสแกนนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้ากดตะกร้าได้ราคาพิเศษ
โอเคครับ
แต่ว่าในมือพี่500 บาทค่ะ
โอเคขอบคุณครับงั้นพี่ขายคืน750ครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นงาน
ครับ
สู้เก่ง เขากำลังอ้อนขอส่วนลดพี่บังซากันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ไปลุ้นกันว่าเขาจะได้คนละกี่เปอร์เซ็นต์จากการมางานนี้ พี่บังบอกกูมาฟรี เอาสปอยเลอร์มาแจก <laughs> ส่วนลดกูก็ให้ นี่เจอแล้ว โอ้นี่ไง พี่เขานั่งอยู่ในรถเลย สวัสดีค่ะ น้ำหอมค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำหอมใส่รถนะคะ คนนี้ขับมาเองเลยปะเนี่ย ชุดนี้ต้องเหยียบอย่างต่ำ108แน่นอน ขอยืมชุดใส่วันหนึ่งได้ไหมคะ ชอบชุดนี้อ่ะ ขอยืมวันเดียว
ชุดเล็กไป
ชุดเล็กไป โอ้ยขอบคุณค่ะ จะเอาจริงขอยืมวันหนึ่งได้ไม่ได้หรอ
มันเล็กไป
อาจจะใส่ได้ก็ได้นะ ได้น้ำหอมใส่รถแล้วหรือยังคะพี่ น้ำหอมใส่รถค่ะ ได้หรือยังคะ จริงๆ นอกจากน้ำหอมมาเรามีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ อันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็เข้าไปกินข้าวข้างในแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขับรถสีอะไรมาคะ
คันนี้ครับสีเขียวครับ
อ๋อ ได้สติกเกอร์แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับ
โอเคค่ะ เพราะว่าถ้ายังไม่ได้สีเขียว สีเขียวหมดแล้วค่ะ
อันนี้จะส่ง
เออใช่กะจะสมน้ำหน้าสักหน่อยไม่ทันแล้ว ขอบคุณค่ะ รถ test drive มีน้ำหอมในรถยังคะมีหรือยังคะ อันนี้ค่ะ ค่ะ เอามากี่คันคะวันนี้ โอ้พอดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แม้แต่รถ test drive ก็แม่ก็ให้นะทุกคน ไม่ได้หวังอะไรเลย แต่กดตะกร้าได้นะ พี่แชมป์มั่นใจในสีส้มมาก เชอรี่สีส้มมาแน่กำไร ทั้งงาน ไม่นับรถ test drive คันเดียว ของพี่แชมป์เชอรี่สีส้มมาแน่กำไร รับรองยังไงก็มา หนึ่งคัน
พี่สมาชิกเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันหน่อยได้ไหมครับพี่แล้วเดี๋ยวเราจะมีรวมๆกันแล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมละ แจกของแล้วนะครับเป็นของที่สปอนเซอร์มาจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับพี่แล้วเวลาเราเจอกันแล้วแบบอันนี้รุ่นพี่ผม พี่ตั้มสวัสดีอันนี้โปรกาลาดนะครับ ไอ้คนนี้ทั้งสองรุ่นทำไมผมจะไม่รู้ นี่เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันสนิทกันขับรถซิ่งด้วยกันนะครับโปรกาลาดนะครับ V23 เฮ้ ผมขอคนที่มาคนแรกหน่อยได้ไหมใครมาคนแรกครับคนแรกยืนตรงนี้เลยครับใส่เสื้อไซส์อะไรครับเอาเสื้อไซส์ L ให้หน่อยครับเพราะว่าร้านที่นี่น่ารักมากผมเคยจัด Car Coffee 100 กว่าคันก็เคยจัดที่นี่พี่รู้ไหมว่าผมจัด Car Coffee อ่ะนัด9 โมงคนแรกมากี่โมงมาตี 4นะครับ โอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ โอ้ยยินดีด้วยครับ
นี่เขาให้จอเนี่ยค่าติด 5,000 นะครับยอกยอกยอกติดให้ฟรีไหมติดให้ฟรีไหมติดให้ฟรีด้วยเดี๋ยวแลกอะไรกันนะครับ
อยากให้ลุง ได้ไหมฮะ
อะไรรูปอะไร
คุณเก่งครับ
คุณเก่งนะคุณเก่ง
ครับ
เดี๋ยวผมไม่สปอยเลอร์พี่สาสิทธิ์
ตลาดเศษครับขอบคุณครับ
โอ้โห
เอาเดี๋ยวก่อนพี่ขอร้อยปลอบใจขอร้อยปลอบใจหน่อยขอร้อยปลอบใจหนึ่งอันนะครับขอร้อยปลอบใจ
ใส่สองอันเลย
ต่อไปในแบรนด์จาก300 การาจครับพี่ถ่ายรูปนะครับ
พี่ออกที่ไหนครับ
เอารถ TBM ครับ
แกะกรอบ TBM ออกแล้วใส่กรอบผมครับพี่
เอ้ ยมึงนี่เร็วแรงมากเดี๋ยวอีกอันนึงลูกนะ
คุณโอ๊ตครับคุณโอ๊ต
คุณโอ๊ตครับ ครับ
นะครับ
โอเคครับใช่ไหมพี่ของพี่ไหม
สไปเลอร์อยู่ไหนครับ มีใครยังไม่ได้รางวัลบ้างไหมครับขอบคุณในนี้นะครับผมต้องบอกว่าขอบคุณบริษัทเตชินนะครับเป็น partner ของบริษัท300 ตลาดเนาะเขาทำผลิตภัณฑ์บาวฟุกนะครับไม่ว่าครีมเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็เขาทำสินค้า souvenir ต่างๆลำโพงต่างๆนะครับนำสิ่งของเนี่ยมาให้กับเรานะครับ เพื่อแจกให้กับเพื่อนๆแฟนคลับของ V23 Gangster นะครับอ่ะ แต่ใครยังไม่ได้เลยครับผมฟังกับลำโพงครับขอคนแรกเลยครับในเมื่อพี่ยังไม่ได้อะไรผมให้พี่เป็นคนมีสิทธิ์เลือก อยู่ที่พี่จะเลือกอะไรครับ นี่เป็นไง คนได้ที่หลังก็จะมีสิทธิ์เลือกครับ นะครับกูไม่มีสิทธิ์เลือกเลยกูต้องได้อันนี้เฉยเลย นะ อันนี้ผมให้อาจินะครับอาจินะครับ ได้ครับโอเคนะครับนี่เขาก็ช่วยผมนะครับเอาสปอนเซอร์มาให้นะครับแล้วก็ช่วยกันจัดงานมาโบกรถมาอะไรด้วยนะครับ gift voucher จาก55
นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
วัตต์ผมเล่าให้ฟังผมเองล้างรถกับเขาตั้งแต่อายุผมตั้งแต่ผมม.6 ตอนนี้ผมอายุ37ผมล้างรถกับเขามาตลอดแล้วเป็นพี่ที่ดีมากๆนะ55 วัตต์ทีมงาน55 วัตต์อยู่ป่ะเอากลับไปแล้วเราพูดความจริงได้แล้วดิ ร้านดีร้านดีผมยังคุยโทรศัพท์อยู่
55 วัตต์นะครับ เป็นร้าน car detailing นะครับมีสาขาบางบอน 5 ครับหนองแขม สาขาบางใหญ่ มหาชัยครับ แล้วก็สาย 4 ครับ
ไปคุยเอาเองนะครับลด 15% ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันแต่วันนี้มีอยู่15 ใบเนาะไม่รู้ว่าแจกยังไงครับใครที่อยากจะไปใช้บริการ55 วัตต์เดินไปหยิบเลยครับขอไปใช้บริการด้วยนะแล้วถ่ายแฮชแท็กมาด้วยนะว่า GRV23 Gangster เพราะว่าผมอยากให้ได้ของเนี่ย มันได้ไปสัมผัสกับสปอนเซอร์เราจริงๆมีใครอีกไหมฮะขอบคุณนะครับมาหยิบได้นะมาหยิบได้นะครับใครที่ขับออกทริปบ่อยๆบ้างครับ
ออกไป4 ทริปแล้วค่ะ
โอ้โหครับชวนบ้างนะครับยังเหลืออีก2ใบนะครับใครออกทริปบ่อยๆชวนผมด้วยนะครับ ซีโบนครับซีโบนนะครับนี่ล้อมาเต็มเลยนะฮะเรามาหักคอเขาดีไหมว่าเขาจะมีสปอนเซอร์อะไรให้สมาชิกไหม
มาเลยครับ จอดเลยครับจอดเลยครับ
เดี๋ยวเตรียมกล้องนะครับเตรียมกล้องนะครับ
ก็สำหรับในงานนี้นะครับที่ลงทะเบียนไว้ในงานนี้ครับเราก็จะมีราคาพิเศษให้นะครับปกติแล้วอ่ะราคาครบชุดรวมล้อรวมไฟสปอตไลท์ครับมันอยู่ 199,000 แต่ในงานนี้ก็คือเป็นส่วนลดพิเศษ
ครับ ครับ
10%
ครับ
ครับผม
แนะนำหน่อยว่ามีชุดแต่งมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
โอเคครับก็สำหรับตัว
ในชุด
Simo Style ตัว Retro Luxury ตัวนี้ครับมันก็จะมีชุดแต่งก็คือจะเห็นว่าจะมี roof rack นะครับมีบันไดข้างนะครับมี side guard นะครับผมแล้วก็มีครอบกันชนหน้าหลังแล้วก็มีกระจังหน้าโครเมียมแล้วก็มีบันไดข้างนะครับแล้วก็จะมีตัว roof light ตัวไฟสปอตไลท์บนหลังคาด้วยแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งมานะครับผม
ล้อนี่ขนาดเดิม
แล้วก็มีล้อจะเป็นขนาด21นะครับ
ใส่ยางเดิมได้เลย
ก็ถ้าเป็นตัว 4 wheel จะใส่ยางเดิมได้เลยครับผมแล้วก็ตัวล้อพิเศษหน่อยก็คือเป็นฝาล้อแบบ gyro ก็คือฝาล้อเนี่ยจะสังเกตว่าโลโก้อ่ะมันจะหมุน
คือไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนเข้ามาที่นี่ขายของได้หมด
ตามล้อตลอดนะครับก็คือโลโก้มันจะอยู่ตำแหน่งนี้เป็นคำว่าซีโมนตลอดเวลานะครับผม
แต่เวลาพี่จัดงานอะไรมาสปอนเซอร์บ้างนะไม่เอาเป็นเงินนะเป็นของแจกให้กับชิปอัพนะครับใครอยากแต่งแบบนี้ติดตามที่ชิปอัพได้นะครับแล้วก็
ติดต่อพี่แชมป์ก็ได้นะ
อ๋อไม่เอาไปชิปอัพเลยไม่ต้องติดต่อพี่แชมป์ครับอย่าหาว่ากูได้ส่วนได้ส่วนเสียอีกนะครับไม่เอาแล้ว เอางี้ดีกว่า
ถ้าครบเซตแบบนี้ครับ 199,000 บาทครับแต่ว่าจริงๆมันจะมีตัวไฟสปอตไลท์ให้ด้วย
หาดูยากมากนะชุดนี้น่าจะเป็นคันแรกๆใช่ไหมพี่บางคันแรกๆเนาะ
บนหลังคาเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดู
นี่หนึ่งคันนะครับจากปี23แล้วนะครับเราเปิดให้ดูกันนะครับใครยังไม่ได้ดูบ้างฮะ
อันนี้มีท้องร้อยจำลองครับท้องร้อยจำลองข้างบน
อันนี้ inspiration มาจากโรงแรมม่านรูดนะครับ ยอก
ก็ทำทุกอย่างเท่าที่มันจะทำได้ครับ
ครับ
ในระยะเวลาแค่ประมาณ 20 วันครับแต่งมันมากครับรุ่นนี้แต่ว่าผมไม่ชอบแต่งตามสไตล์ใครครับเราก็เลยต้อง จริงๆแล้วมันเป็นสไตล์คุณแชมป์นะเนี่ยสไตล์เนี้ย
ใช่ใช่
เพราะล้อนี่ก็เป็นล้อคุณแชมป์เลยผมจะโดนค่อยมา
ล้อบอกเพื่อนๆหน่อยใส่ล้อขอบเท่าไหร่ครับ
ล้อของ22ครับ
ติดไหมติดไหม
ไม่เหลือครับเอามาเป็นตัวอย่างครับแต่อย่าเอาเยี่ยงอย่างครับ
อันนี้เป็นการตกแต่งอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบอยากได้แบบสุดๆก็แบบนี้นะฮะสมมติใครอยากได้แบบเรโทรน่ารักน่ารักอันเนี้ยผมว่าเป็นอีกชุดแต่งหนึ่งที่รู้สึกว่า มันจะมี retro cube เนาะ retro cube มันจะใกล้เคียงกันต่างกันนิดหน่อยวันนั้นผมถามเฮียนัทที่ประเด็นนะครับต่างกันนิดหน่อย แต่ราคาเนี่ยวันนี้คุณซื้อ 800,000 กว่าเพิ่ม 200,000 เท่ากับล้านละถูกกว่า retro cube 200,000 แต่ถ้า retro cube มันสามารถจัดรวมอยู่ใน ในไฟแนนซ์ได้นะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันมีเพจไหมชิปอัพ
ชิปอัพกรุ๊ปนะครับผมก็เป็น Facebook IG นะครับ YouTube Line มีครบเลย แล้วก็ตัวเป็น Simone Thailand นะครับ ก็พิมพ์ชื่อชุดแต่งได้เลยก็ขึ้นเหมือนกัน
มีของเลยไหม
ชุดแต่งมีของเลยครับพร้อมติดตั้งนะครับ แล้วก็ราคานี้ก็คือรวมติดตั้งให้แล้วนะ
ครับครั้งต่อไปเราจะไป meeting ที่ไหนเนี่ยอาจจะฝากติดตามหน่อยแล้วอาจจะ อยากใครอยากให้ไปไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเองอยากจะให้คนมาช่วยเนาะจริงๆอยากมาช่วยผมเหมือนกันก็ถ้าใครอยากจะมาช่วยให้แก๊งเนี้ยมันสนุกสนานมากขึ้นนะครับคือผมเองต้องการเพื่อนๆพี่ๆมาช่วยนะครับอยากให้ก๊วนมีความสนุกมากขึ้นนะครับอยู่กันแบบมีความสุขผมรู้สึกดีมากๆนะครับที่ทุกคนมาแล้วเนี่ยยืนคุยกันจากคนไม่รู้จักกันอ่ะได้เพื่อนเพียบเลยได้ถามด้วยไฟล์เป็นยังไงนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณที่สละเวลาแบบมีค่าแวะมานะครับแล้วขอบคุณทีมสปอนเซอร์นะครับผมขอขอบคุณเลยแล้วกันขอบคุณ TPM นะครับเชอรี่ลาอะไรนะ RMA เขาเรียกลามาป่ะ101 Auto Part อยู่ไหน101 Auto Part นะขอบคุณนะฮะ ขอบคุณพี่บางด้วย V23 Lab นะครับแล้วก็แทงแลบโฟร์ที่โฟแบตเตอรี่นะครับ
ครับครับ เสียงตบมือให้มือหน่อยแชมป์300เท่าไหร่ครับ
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วยังมีนี่นะน้องอาจีด้วยอาจีนะครับอาจีถ่ายไปปุ๊บแล้วก็
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะครับคนจ่ายตังค่าเสื้อน้องกำไรครับ
นะฮะแล้วก็ขอบคุณ 55 วัตต์ด้วยที่นำสปอนเซอร์มาให้ด้วยนะครับขอบคุณ55 วัตต์แล้วก็เมื่อกี้ผมขอบคุณไปแล้วพี่แจ๊คนะครับตบมือให้แล้วนะครับ
300 Garage 4A เรามีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องไล่ตาและเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมาย